เรื่องบางเรื่องแม้ว่าคุณเห็นคนรักทำเรื่องแย่ๆเรื่องโง่ๆแต่คุณจะไม่บอกไม่สอนให้เปลืองน้ำลายอีกแล้วเขาอยากทำอะไรก็ปล่อยเขาในเมื่อว่าเขาอวดดีอวดเก่งดูซิว่าคนเก่งจะไปได้สักกี่น้ำสักวันหนึ่งประสบการณ์เลวร้ายจะเป็นครูสอนเขาเอง สวัสดีค่ะชาวราศีธนูเป็นอย่างไรบ้างสบายดีไหมคะราศีธนูคือผู้ที่เกิดในช่วงระหว่างวันที่ สิบหก ธันวาคมถึง สิบสี่ มกราคมค่ะหลักการอ่านและตีความหมายไพ่โรแมนติกทาโรต์อาจารย์เจาะลึกถึงปมประเด็นปัญหาที่เกิดขึ้นในความรักความสัมพันธ์ของ สิบสอง ราศีดังนั้นเนื้อหาคลิปเหมาะสมกับคุณผู้ชมที่มีความรักและกำลังเผชิญปัญหาไม่เหมาะกับคนโสดนะคะและไพ่โรแมนติกทาโรต์ประจำเดือนกรกฎาคมปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกของชาวราศีธนูได้แก่
Nine of Wands, Ace of Swords, Six of Swords, Death, Seven of Swords, Nine of Chalices, Nine of Pentacles, Ten of Swords, The Wheel, Knave of Wands, and Two of Chalices.
เอาล่ะชาวราศีธนูคะเรามาดูความหมายของไพ่โรแมนติกทาโรต์จะมาบอกเล่าเรื่องราวปมประเด็นปัญหาที่เกิดขึ้นในความรักความสัมพันธ์ชีวิตคู่ของชาวราศีธนูเรื่องมีอยู่ว่า สำหรับราศีธนูบางคนที่กำลังเผชิญปัญหาในความรักเมื่อก่อนนี้คุณคิดว่าถ้าเขารู้ว่าเขาเป็นตัวสร้างปัญหาแล้วสำนึกผิดได้พร้อมกับเปลี่ยนแปลงตัวเองให้ดีขึ้นเท่านี้ความสัมพันธ์ก็จะราบรื่นแต่ว่าจนแล้วจนรอดจนถึงวันนี้คนรักก็ยังมีพฤติกรรมแย่ๆเหมือนเดิมเพิ่มเติมอาจหนักข้อมากขึ้นและแล้ววันนี้ถ้าคุณบรรลุกับปัญหาว่าถ้าคุณไม่ไหวแล้วควรตัดสินใจเลิกซะตัดสินใจชนิดว่าหักดิบชีวิตไปเลยไม่ต้องหาเหตุผลอะไรทั้งนั้นคิดเพียงแค่ว่าคุณไม่ไหวแล้วก็ควรจะจบแต่ประเด็นมันอยู่ตรงที่ถ้าเวลานี้คุณยังไม่พร้อมที่จะร้างลาเลิกราฉะนั้นคุณต้องหาวิธีการใหม่ในการใช้ชีวิตอยู่ร่วมกับเขาก่อนหน้านี้คุณพยายามจะขุนคนรักบอกก็แล้วสอนก็แล้วด่าก็แล้วเพื่อให้คนรักได้สำนึกผิดปรับปรุงตัวให้ดีขึ้นแต่สุดท้ายก็เข้าอีรอบเดิมเขาก็ยังคงทำตัวแย่อยู่เหมือนเดิมดังนั้นราศีธนูถ้ายังไม่ต้องการเลิกคุณต้องปรับเปลี่ยนวิธีการใช้ชีวิตอยู่ร่วมกับคนรักใหม่ถ้าคุณตระหนักว่าปัจจัยภายนอกคือคนอื่นเราควบคุมไม่ได้แต่ปัจจัยภายในคือตัวเราเองเราจึงจะควบคุมได้ถ้าคุณตระหนักแบบนี้คุณจึงหันมาควบคุมความคิดอารมณ์และการกระทำของตัวเองไม่หวั่นไหวไปกับพฤติกรรมของคนรักที่คอยยั่วยุให้เกิดปัญหา ทุกๆครั้งที่คนรักมีพฤติกรรมแย่ๆ ก่อนหน้านี้คุณมีความคิดว่าจะจำนนต่อโชคชะตา ปล่อยให้ความรักความสัมพันธ์เป็นไปตามยถากรรมก็แล้วกัน แต่วันนี้เรากลับว่าราศีธนู บรรลุกับปัญหาทั้งหมดแล้ว คุณอาจมีความคิดใหม่ ตามหลักการที่ว่าเมื่อไหร่ก็ตามถ้าความคิดเปลี่ยน โลกก็เปลี่ยนตามไปด้วย ราศีธนูบางคน อาศัยหลักการนี้แหละ ดังนั้นคุณจึงได้ไพ่เดทไพ่เดทมีความหมายว่าเปลี่ยนมุมมองใหม่ เปลี่ยนความคิดใหม่ กล้า ลุกขึ้นมาปฏิวัติตัวเอง ก่อนหน้านี้คุณพุ่งประเด็นไปเรื่องเดียวว่า คนรักต้องเป็นฝ่ายปรับปรุงแก้ไขตัวเองให้ดีขึ้น ถึงจะเรียกว่าเป็นการแก้ไขปัญหาตรงจุดตรงประเด็น แต่วันนี้คุณเปลี่ยนมุมมองใหม่ เปลี่ยนความคิดใหม่ ถ้าหากว่าคุณมี mindset ว่าปัจจัยภายนอกคือคนอื่น ควบคุมไม่ได้ แต่ปัจจัยภายในคือตัวคุณเองที่สามารถควบคุมได้ดังนั้นคุณจึงหันมาจัดการตัวเอง ว่าด้วยการควบคุมอารมณ์ความรู้สึกและพฤติกรรมของตัวเอง ท่ามกลางปัญหาที่เกิดขึ้น เมื่อคุณตั้ง mindset ไว้แบบนี้ เรื่องบางเรื่องแม้ว่าคุณเห็นคนรักทำเรื่องแย่ๆ เรื่องโง่ๆ แต่คุณจะไม่บอกไม่สอน ให้เปลืองน้ำลายอีกแล้ว เขาอยากทำอะไรก็ปล่อยเขา ในเมื่อว่าเขาอวดดีอวดเก่ง ดูซิว่าคนเก่งจะไปได้สักกี่น้ำ สักวันหนึ่งประสบการณ์เลวร้ายจะเป็นครูสอนเขาเอง คุณหันมาดูแลใจตัวเอง บอกตัวเองอยู่ทุกเมื่อเชื่อวันว่า อดเอาทนเอานะ ไม่ต้องไปคิดแทนเขา ไม่ต้องไปห่วงเขา เมื่อคุณมีความคิดแบบนี้ จึงส่งผลถึงความสัมพันธ์ว่า ต้องใช้คำพูดนี้ค่ะ อยากทำอะไรก็ทำให้หนำใจไปเลยนะเธอ ฉันจะไม่ห้าม ฉันจะไม่พูด ไม่บ่นไม่ด่าไม่ว่าเธออีกแล้ว ดีไม่ดีราศีธนูบางคน ยุยงส่งเสริมด้วยซ้ำไป เขาจะได้เจอความหายนะเร็วๆ การที่คุณบอกคุณสอนเขา เพราะว่าคุณเป็นห่วงเขา ไม่อยากให้เขาทำในสิ่งผิดๆ แต่ความหวังดีของคุณ มันกลายเป็นประสงค์ร้ายสำหรับเขา งั้นก็ปล่อยเขาค่ะ คุณหันกลับมาดูแลใจตัวเองเอาก็แล้วกัน คุณเตือนตัวเองอยู่เสมอว่า อดเอาทนเอา ทนเห็นคนรัก เดินไปสู่ความหายนะต่อหน้าต่อตาคุณ เพื่อให้ประสบการณ์เลวร้ายสอนเขา ทุกวันนี้ราศีธนูทำในสิ่งที่ตรงข้ามกับธรรมชาติของตัวเอง อันเนื่องจากราศีธนูเป็นราศีที่อยู่ในกลุ่มธาตุไฟจึงมีพื้นฐานอุปนิสัยใจคอ เป็นผู้ที่มีสภาวะกันเป็นผู้นำสูง คุณสามารถแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้เก่ง มีทักษะความสามารถในการวางแผน และบริหารจัดการ เพื่อไปสู่ความสำเร็จได้อย่างดี อีกทั้งยังมีนิสัยเป็นคนไม่ยอมคน ใครบังอาจมามีปัญหากับชาวราศีธนู ถ้าคุณคิดจะเอาเรื่อง คุณจะมีพฤติกรรมประเภทว่ากัดไม่ปล่อย จัดการกำราบให้อยู่หมัด ไม่ให้ฟื้นกลับมามีปัญหากับคุณได้อีกเมื่อก่อนนี้คุณใช้ธรรมชาติของคุณ เป็นแนวทางในการปฏิบัติต่อคนรัก ในฐานะที่เป็นคนรักกัน ก็เป็นธรรมดา ย่อมมีความห่วงใยกัน มีความหวังดีและอยากจะช่วยเหลือ ซึ่งถ้าหากว่าเขาเชื่อฟังคุณ เขาจะได้ไม่เจอความผิดพลาด แต่พอดีว่าคุณเจอคนรักที่เขาเป็นไม้เบื่อไม้เมากับคุณ เขาทำตัวอวดดีอวดเก่งกับคุณ และแถมยังอวดดีอวดเก่งในเรื่องโง่ๆ ต่อมาไพ่โรแมนติกทาโรต์จะพูดถึงปมประเด็นปัญหาเบื้องลึกในความรักความสัมพันธ์ว่า ทุกวันนี้ราศีธนูอดทนชนิดที่เรียกว่าอดทนขั้นเทพค่ะ เพราะในแต่ละวันคนรักทำแต่เรื่องแย่ๆ และเรื่องแย่ๆที่ว่านี้ บางเรื่องก็ทำให้คุณผิดหวังเสียใจ และความเสียใจนี้ก็ไม่ใช่ความเสียใจธรรมดาด้วยนะคะ เหมือนคุณถูกคนรักทรยศหักหลัง แต่คุณก็ยอมให้เขาทำ ซึ่งถ้าเป็นเมื่อก่อนคุณไม่ยอมเสียศักดิ์ศรี คุณไม่ยอมเขา จากนั้นคุณก็คอยตักเตือน คอยพูดคอยสอน หวังว่าจะยับยั้งเขาได้ แต่ในที่สุดมันไม่ใช่แบบนั้น ในเมื่อว่าคุณยังไม่ต้องการเลิก แล้วใช้วิธีการใหม่ในการแก้ไขปัญหา คือการที่ต้องทน แน่นอนว่าในขณะนี้ ราศีธนูต้องสู้กับใจตัวเอง ควบคุมตัวเองไว้ ไม่ไปทะเลาะเบาะแว้งกับเขา เพราะคนเก่งแบบคุณมักคิดอยู่เสมอว่า เวลาคุณยอมใคร ก็เทียบเท่ากับว่าคุณเสียศักดิ์ศรี เมื่อคุณคิดว่าการยอมทำให้คุณเสียศักดิ์ศรี คุณจะมีความรู้สึกไม่ศรัทธาตัวเอง เพราะคนเก่งแบบคุณเมื่อเวลาคุณออกไปข้างนอก คุณอยู่ในตำแหน่ง อยู่ในสถานะที่ไม่ด้อยกว่าใครเลย เทียมหน้าเทียมตาคนอื่น แต่พอคุณกลับเข้าบ้าน เวลาคุณอยู่กับคนรัก โอ้ย คุณเหมือนเป็นทาส จนคนรู้สึกสงสารตัวเอง การที่คุณทำแบบนี้ มันขัดกับธรรมชาติความเป็นตัวตนของคุณ สุดท้ายชาวราศีธนูคะ ถ้าหากว่าคุณตั้ง mindset ไว้ว่า แทนที่คุณจะให้คนรักเป็นฝ่ายแก้ไข หรือเปลี่ยนนิสัยตัวเองใหม่ แต่ในเมื่อว่ามันไม่ได้ผล จากนั้นคุณหันมาเปลี่ยนตัวเอง ซึ่งถือว่าเป็นความคิดและการกระทำที่หักดิบ ทุกวันนี้ที่คุณอยู่ได้ ด้วยการที่คุณตระหนักว่า ถ้าพูดแล้วทำให้ความสัมพันธ์แย่ลง อย่าพูดเสียเลยดีกว่า ทำเป็นเอาหูไปนาเอาตาไปไร่เถอะ แม้ว่าวันนี้ความสัมพันธ์มันไม่ได้ดีขึ้นก็อย่าให้มันเลวร้ายมากไปกว่านี้เลย เมื่อคิดดังนี้แล้ว ไม่ว่าคนรักจะสร้างเรื่องสร้างราว ขยันสร้างปัญหาให้กับคุณแค่ไหน คุณก็จะอดเอาทนเอาค่ะ อยากทำอะไรเชิญเลย ทำให้พอใจ ทำให้หนำใจ ดังนั้นไพ่โรแมนติกทาโรต์จึงสรุปว่า สิ่งที่คุณทำอยู่นี้ คุณมีจุดประสงค์ให้เกิดความปลองดองกัน สุดท้ายแล้วคุณได้ไพ่การปลองดองกัน ราศีธนูคะ ไพ่ใบนี้ ถ้าหากว่าคุณไปหาหมอดู หมอดูจะบอกว่าคุณกับคนรักเป็นเนื้อคู่กัน แต่ในฐานะที่อาจารย์เป็นนักอ่านไพ่ทาโร่มีหน้าที่อ่านและตีความหมายไพ่ให้คุณฟัง ซึ่งอาจารย์จะบอกว่า ความหมายลึกซึ้งของไพ่ใบนี้มีความหมายว่าความสัมพันธ์ที่นึกถึงการปรองดอง การดำรงชีวิตจริง ไม่มีคู่ไหนจะเข้ากันได้ทุกเรื่อง และทุกคู่ต้องเจอความแตกต่าง มีความขัดแย้งบนความสัมพันธ์เสมอ แต่เมื่อคุณได้ไพ่ใบนี้ ไพ่ใบนี้จะมีอิทธิพลต่อความคิดของคุณ โดยมีความคิดว่าความสัมพันธ์จะอยู่ภายใต้การปรองดอง ถ้าคุณยังไม่ต้องการร้างลาเลิกรา เดี๋ยวเรามาฟังเทพคิวปิดแนะนำเพิ่มเติมกันนะ
ขอความเมตตาจากคุณผู้ชมสนับสนุน Tarottt Horo Channel ด้วยการกด subscribe หรือกดติดตาม กดไลค์และช่วยแชร์คลิปด้วยนะคะ หากคุณผู้ชมท่านใดได้สนับสนุนแล้ว อาจารย์และทีมงาน Tarottt Horo Channel กราบขอบพระคุณมากนะคะ
เทพคิวปิดเทพแห่งความรักจะแนะนำความรักความสัมพันธ์ให้แก่ชาวราศีธนูว่า คุณได้ไพ่ใบนี้ค่ะ ชาวราศีธนู และแล้วเทพคิวปิดแนะนำว่า separation ราศีธนูต้องงงแน่ๆ ในเมื่อว่าคุณได้ตัดสินใจว่าจะไม่เลิก พร้อมที่จะอดทนทุกสิ่งทุกอย่าง เพื่อประคับประคองความสัมพันธ์ไว้ แต่ทำไมเทพคิวปิดแนะนำว่าควรอยู่ห่างๆกันอาจารย์จะอธิบายไพ่ใบนี้ว่า เวลาที่คุณเห็นคนรักทำในเรื่องที่ไม่ถูกต้อง คุณจะรีบขัดขวาง รีบบอกเขาสอนเขา เขาจะได้หยุดการกระทำนั้น แต่ในความเป็นจริงไม่ใช่แบบนั้น ยิ่งคุณไปบอกไปสอนเขา เขายิ่งต่อต้าน ดีไม่ดีทำประชดคุณ ดังนั้นก็เปลี่ยนใหม่ เฟดตัวออกมาอยู่ห่างๆเขา ปล่อยให้เขาเจอความเลวร้าย บางทีความเลวร้าย สามารถสอนเขาได้ดีกว่าคำพูดของคุณและพูดถึงความรัก ถ้าเรารักมากไป เราก็จะยึดติด เป็นห่วงเป็นใยสารพัด ถ้าคุณยึดมั่นว่าคุณเป็นเจ้าเข้าเจ้าของเขา ยึดติดมากไป คนทุกข์ใจคือคุณ เอาเป็นว่าถ้าหากว่าราศีธนูคนใด บรรลุในความรักแล้วว่า แท้ที่จริงแล้วความรักคือกิเลส ทำให้คุณเสียใจ ทำให้คุณทุกข์ใจ ฉะนั้นอย่าไปยึดมั่นถือมั่นกับความรักเลย คุณจะได้ไม่ทุกข์มาก อาจารย์เห็นใจและเข้าใจคุณทุกอย่างนะคะเอาละราศีธนู แล้วเราจะมาติดตามดูกันใหม่ในเดือนหน้า ว่าความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีธนูจะเป็นอย่างไรต่อไป อาจารย์จะเฝ้ารอมาพบกับชาวราศีธนูในเดือนหน้า และอย่าลืมรักษาสุขภาพร่างกายให้แข็งแรงด้วยนะคะ อาจารย์เป็นห่วงนะ